สวัสดีครับ ผมนายวรากร ต่วนยนต์
สวัสดีครับ ผมนายวิศักดิ์คำทุย วันนี้ผมจะมาทำการทดลอง การขนานและอนุกรมแบบมีโหลดและไม่มีโหลดนะครับ ขั้นตอนแรกการอนุกรมแบบไม่มีโหลด ลายเข้าแอมมิเตอร์
ตัวนี้เนี่ย
ตัวที่หนึ่ง N เข้า H สอง และทำการช็อต B กับ C
การวัดนะ
และทำการวัด Primary และทางด้าน Secondary แอมป์ได้ศูนย์
โวลต์มิเตอร์
โวลต์มิเตอร์ได้สองร้อยสี่สิบโวลต์ แอมป์ที่สองได้ศูนย์นะครับ ปิดเลย สอง การอนุกรมแบบมีโหลดนะครับ เอหนึ่งเข้าแอมมิเตอร์ตัวที่หนึ่ง ต่อทางด้าน secondary เข้าแอมมิเตอร์ตัวที่สอง ออกจากแอมมิเตอร์หกแอมป์เข้าโหลดขนานสามร้อยวัตต์ และออกจากโหลดมาเข้า N แอมได้ศูนย์นะครับ แอมที่สองก็ได้ศูนย์นะครับ ไวมัลติมิเตอร์ได้สองร้อยสี่สิบโวลต์ สาม ต่อทางด้าน secondary ขนาน A กับ C C ขอ A กับ C A กับ C
ผ่านแล้วเขาเรียนนี่
และ B เข้ากับ
หายแล้ว
D
มันต้องไปแล้ววะ
ทำการวัด
ไปอุ๊ย
ได้หนึ่งร้อยสิบห้าโวลต์แอมมิเตอร์ได้ ศูนย์แอมมิเตอร์ที่สองได้ศูนย์ สี่ ขนานแบบมีโหลดถอดเลยถอดเลย สี่
ไปยังเหรอ
ขนานแบบมีโหลด ออกจาก A เข้าแอมมิเตอร์ตัวที่สอง
โอเค
ออกจากแอมตัวที่สองเข้าโหลดสามร้อย
ปวดแขนแล้วแหละ
ออกจากโหลด สามร้อยวัตต์เข้าขั้ว D ทำการวัด ได้ หนึ่งจุดสอง วัตต์ แอมที่สองได้ศูนย์ มัลติมิเตอร์ได้ สองร้อยสี่สิบโวลต์ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ